ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา มากางเต็นท์นอนเมื่อคืนนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้อ๋อผมเก่งบันเทิงแท้นะครับ
The trap is sprung.
วันนี้เราจะไป กางเต็นท์นะครับที่ชายหาดชะอำนะครับ ก็ สืบเนื่องมาจาก คลิป ที่แล้วนะครับ ก็คือผมไปทำ คลิป ถ่ายรูป ถ่ายพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ตะวันพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้านะครับ มาคลิปนี้ผมจะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นบ้างนะครับ ก็ ที่ใกล้ๆแถวบ้านผมก็น่าจะมีที่เดียวก็คือแถบชะอำนะครับ ก็คือเพชรบุรีชะอำประจวบคงไม่ไปครับเพราะไกลเกินนะครับ ก็ ไปแถวชะอำดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นนะครับ ว่าจะมีที่ให้เรากางเต็นท์ไหมเพื่อจะ เพื่อที่จะรอ ดู พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาจะถึงปตทวังมะนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนที่ปตทวังมะนาวนะครับ โอเคครับ ติดตามกันด้วยครับ
หลังจากเดินทางกันมาสักพักนึงนะครับ ตอนนี้เอ่อเราก็แวะ พักที่ปตท วังมะนาวก่อนนะครับ พักพักตูดพักอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้ จุดหมายเราก็เหลืออีกประมาณแปดสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ก็ พักก่อน แล้วเดี๋ยวต้องไปลุ้นดูนะครับว่า จะมี เรียกว่าอะไรจะมีจุดให้เรากางเต็นท์หรือเปล่า ถ้าถ้าไม่มีนี่ฮาเลยนะครับ ก็ยังไงช่วย ลุ้นไปกับเรานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ โอเคพัก พักรถก่อน พักรถพักคนก่อนแล้วครับ แล้วค่อยเดินทางกันต่อ
หลังจากที่เราพัก หายเหนื่อยแล้วเราก็เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากปตทวังมะนาวมาแล้วนะครับ อยู่บนถนนหมายเลขสี่นะครับ เพชรเกษมนะครับ ถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่ก็ เดินทางมุ่งหน้าไปหาดชะอำนะครับ เพื่อไป หาจุดกางเต็นท์นอนเพื่อตื่นมาตอนเช้า จะมาถ่าย บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ สู้พระอาทิตย์ ตกได้หรือเปล่านะครับ โอเค ร่วมเดินทางไปกับเราครับไปเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ เมื่อเข้ามานะครับเรา ไปทาง ซ้าย ไปทางขวาครับไปทางขวาโทษโทษไปทางขวาเลยครับแล้วก็ คอยมองชายหาดทางซ้ายเอาไว้ครับดูครับ ดูว่า เขามีจอดรถมี กางเต็นท์กันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราก็ไป หากางใกล้ๆเขา ตรงนี้ยังเป็นชุมชนอยู่น่าจะกางไม่ได้นะครับ ต้องไหลๆไปโอ้โหอันนี้ ชายหาดไม่เคยหลับ เปิดร้านกันเพียบ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะ โอ้ตามใหญ่เลยไหมครับ เซเว่นดูห้องน้ำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมา
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ที่นอนแล้วนะครับ ที่นอนของเรา นะครับ ริม ทะเลชายหาดชะอำเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ <laughs> กว่าจะหาเจอนะครับ เออ ไม่มีใครเลยครับตอนนี้ตรงนี้โล่งเลยตรงนู้นมีมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับไกลๆเขา จัดปาร์ตี้กันอยู่เรา เราอยู่ห่างเขาดีกว่าครับ อ่านะครับโอเค ก็เดี๋ยวรอดูตอนเช้านะครับว่า พระอาทิตย์ขึ้นที่ชะอำนี้จะสวยแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวคืนนี้ นอนก่อนอาจจะพามาดูอีกนิดนึง นี่ครับเป็นบันไดลงไปชายหาดนะครับ นี่ก็อยู่นู่นเลย ครับชายหาด โอ้โหมืดมองอะไรไม่เห็นแล้วครับ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเช้า เช้าค่อยค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ขอ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่มาเฝ้ารอนะครับ ดู พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืน <laughs> มีฝนตกลงมานะครับ <laughs> แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะหนักหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้เพื่อนๆพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับตรง นี่เห็นไหมครับตรงปลาย ขอบฟ้าเห็นไหมครับขึ้นมาเป็นแดงๆแล้วเห็นนะเเห็นไหมครับ นี่เริ่มขึ้นมาเป็นขอบแดงๆแล้วนะครับโอ้โหสิ่งที่เรารอนะครับ เกือบไม่ได้เห็นครับฝนตกครับเมื่อคืนตกปล่อยๆฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็พระอาทิตย์ยังไม่ ให้เราเห็นเป็นลูกเลยนะครับเห็นแต่แสง ปลายขอบฟ้าลำไรลำไรนะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ได้มาเสียเที่ยวนะครับก็ยังได้เห็นแสงแรกของวันนะครับ อ้าวมีดารา ประจำถิ่นมาทักทายนะครับโอ้โห เนี่ย ทักทายใหญ่เลย ไม่มีอะไรให้กินหรอกครับตอนนี้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา มากางเต็นท์นอนเมื่อคืนนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหาดเลยนะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกับหาดแบบนี้เลยนะครับก็ ดูจากข้อมูลนะครับแล้วก็เลยวัดดวง มาหาเลยนะครับมาหาดูว่า มีที่กางเต็นท์หรือเปล่าปรากฏว่าก็คือว่างครับ โล่ง <laughs> โล่งยาวครับเนี่ยมีมีมีตรงนี้เต็นท์หนึ่งเพื่อนเราใกล้ๆกันเราก็เลย มากางใกล้ๆเขานะครับ ก็มาดูในส่วนของเอ่อ การเดินทางนะครับว่าจากบ้านเรานะครับเดินทางมาถึงชะอำนี่ครับก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลนะครับจุดเก้านะครับตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ก็วิ่งกันมาเรื่อยๆครับ มากันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมาหาจอดนอนเอา นี่ครับตอนนี้ก็เช้าหกโมงครึ่งแล้วบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ อ่าโซนนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้หมดนะครับ เพราะว่าแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครมานะครับ เพราะว่าเขาน่าจะไปทาง ไปทางเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะชะอำเหนืออ่าเขาไปทางชะอำเหนือหมดนะครับ ส่วนของเราตรงนี้ที่เรามานอนกางเต็นท์ตรงนี้เรียกว่าชะอำใต้นะครับอ่าก็คือถ้าเข้ามาจาก สามแยก เข้ามาจากไฟแดงนะครับ จากแยกชะอำวิ่งเข้ามาจนสุดทางมันก็จะมีแยกซ้ายกับขวานะครับ เรามาทางเรามาทางขวานะครับ ก็จะเป็นชะอำใต้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็จะไปทางไปทางซ้ายหมด นะครับ เนี่ยร้านค้าก็ปิดเงียบ นะครับ แต่ก็ดีครับส่วนตัวดีถ้ามากับ กวนเพื่อนๆหลายๆหลายๆคันมากางเต็นท์กันก็น่าจะ น่าจะสนุกดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วนะครับ คุณแม่บ้าน อยากกลับแล้วครับ นอนไม่เต็มอิ่มฮะ <laughs> อยากกลับไปนอนต่อที่บ้านแล้วครับ พระอาทิตย์ไม่เห็น <coughs> เป็นลูกกลมให้เห็นเลยนะครับ ก็น่าจะ ได้ประมาณนี้ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า พระอาทิตย์ เห็นแค่นี้ครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เป็นลูกกลมโตเหมือนอย่างที่หวังนะครับ ก็ถือว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วดีใจแล้วนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ กด ติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เข็นรถออกก่อนอ่ะครับ เข็นรถออกก่อนครับ โอ้โหโอ้โห อุ๊ยน้ำน้ำลืมน้ำ โอ้โห ติดลมแล้ว ระวังระวัง ชุบได้เวลากลับบ้าน โอเคสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ครับชะอำบายบาย